เตาไม่ใช้แก๊สรุ่นหน้าเตาสิบนิ้วนะครับผมไฟแรงๆแบบนี้นะครับผมท่านสามารถนำเตาตัวนี้นะครับ ไปสอดเข้าใต้หม้อบอยเลอร์นะครับสำหรับนึ่งก้อนเห็ดนะครับ หรือนำไปสอดเข้าใต้เตานะครับ ที่มีเตาขนาดใหญ่นะครับ ที่ใช้กับหม้อหรือกระทะขนาดใหญ่นะครับ สามารถนำเตาตัวนี้เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ ไฟแรงๆแบบนี้นะครับผม หน้าเตาสิบนิ้วนะครับ ไฟแรงนะครับผมนี่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ใช้หม้อหรือกระทะใหญ่ๆนะครับ อยากสั่งทำตะแกรงวางหม้อใหญ่ๆนะครับ สามารถสั่งทำเข้ามาได้นะครับ รวมกับตัวเตาตัวนี้นะครับ ราคานะครับก็ตามที่เราตกลงกันนะครับ ผมนี่นะครับ สนใจสั่งทำมาได้เลยนะครับ ตัวนี้จุดด้วยน้ำมันเครื่องเก่านะครับ น้ำมันที่ใช้ได้ครับ น้ำมันที่ใช้ได้นะครับ ก็เป็นพวกน้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันพืชเก่านะครับ น้ำมันเป็ด น้ำมันหมู น้ำมันไก่นะครับ น้ำมันอะไรเก่าๆนะครับ สามารถใช้ได้หมดเลย หรือถ้าไม่มีเลยน้ำมันใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ผมนี่นะครับ มาใครสนใจสั่งทำนะครับ สั่งทำเข้ามาได้เลยนะครับ